สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ เดือนมีนาคมแล้วเนาะวันหวยออกด้วย เพื่อนๆพี่ๆคนไหนถูกหวยกันบ้างเอ่ยแต่น้ำอ้อยไม่ถูกหวยเลยเลยมาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ถูกหวยนะคะ มาซื้อมีดของน้ำอ้อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอ้อยจะมาให้ชมทั้งหมดหกเล่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะจากราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้น้ำอ้อยจัดให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ในราคา หกร้อย บาททุกเล่มนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็มีปลอกแถมให้ทุกเล่มด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจรีบทักมาได้เลยนะคะ วันนี้อ้อยจัดโปรจริงๆนะคะสำหรับเราไม่ถูกหวยเนาะ <laughs> เราไม่ถูกหวยกันเนาะแบบ เสียใจก็มาซื้อมีดน้ำอ้อยได้นะคะ เล่มที่หนึ่งเนาะความยาวจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วกว้าง หนึ่ง นิ้ว เจ็ด หุนนะคะ สันหนา ห้า มิล หนักอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ ยาวอยู่ที่หก หก นิ้ว หก หุนนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลย สวยมากเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็ใช้งานหนักได้นะคะ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้คือได้เลยนะคะ งานหนักงานเบาได้หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ห้า หุน กว้าง สอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ หนัก ห้าร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ กรัม ด้ามจับเท่ากันนะคะ คือ หก นิ้ว หก หุนนะคะ สันคอสแตนเลส แล้วก็ด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ ลูกค้า สวยมากวันนี้น้ำอ้อยจัดโปรนะคะ โปรเข้าเดือนมีนาแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้เราไม่ถูกหวย <laughs> ย้ำบ่อยเนาะ ไม่ถูกหวยไหมคะ ก็เสียใจนะคะ ไม่ถูกหวยกับเขาเนาะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สาม ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสี่หุนนะคะ กว้าง สอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ สำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มที่สามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่เนาะ เล่มที่สี่ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุน กว้าง หนึ่ง นิ้วเจ็ดหุน สันหนา ห้า มิลนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้แดงสันคอสแตนเลสนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ น้ำหนักแบบกระชับมือมากเลยค่ะ สวยด้วยใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่ห้านะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุน กว้าง สอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล หนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วสองหุนเนาะ กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุน สันหนา ห้า มิลนะคะ หนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับเป็นไม้แดงทุกเล่มนะคะ วันนี้สันคอสแตนเลสนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ งานหนักได้งานเบาได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ฟันกิ่งไม้ต้นไม้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อยมีโปรอยู่เล่มนึงนะคะ เป็นมีดปลายไว้เนาะ ปลายไว้มีอยู่เล่มเดียวแล้วนะคะสำหรับ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ปลายปลายไว้จะเป็นผิวซาตินนะคะทำจากเหล็กสปริงโชคนะคะ มีเล่มเดียวนะคะน้ำอ้อยจัดโปรให้นะเพราะมีอยู่เล่มเดียวไม่มีเพื่อนแล้วเนาะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งหุนนะคะ กว้าง หนึ่ง นิ้วหกหุน สันหนา หก มิลนะคะ น่าจะประมาณ หก มิลค่ะ สันหนา หก มิล หนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีชื่อช่างปั๊มกาตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่างเบิร์ดเนาะ มีเล่มเดียวนะคะสำหรับปลายไว้นะคะ น้องอ้อยมีปลอกแถมให้ทุกเล่มเลยนะคะ ทั้งมาเซเต้และปลายไว้นะคะปลายไว้วันนี้จริงๆปกติปลายไว้จะขายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนวันนี้มีเล่มเดียวแล้ว ไม่มีสิทธิ์เลือกกับเขาใช่ไหมคะน้ำอ้อยลดให้เนาะเพราะว่ามีอยู่เล่มเดียวไม่ได้เลือกกับเขาด้วย น้ำอ้อยให้โปรเลยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ เพราะค่าส่งตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แต่น้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ทักมาได้เลยดูสิคะปอกสวยนะคะ ปอกสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะปลายไว้นะคะ มีเล่มเดียวนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยให้ในราคา ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ พอมีอยู่เล่มเดียวเนาะ ปกติขายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักน้ำอ้อยมาได้เลยนะคะ สำหรับปลายไว้ผิวซาตินเนาะ แล้วก็เป็นเหล็กสปริงโชคด้วยนะคะ เล่มนี้มันเล่มนี้สวยนะคะ มีเล่มเดียวด้วย เป็นเหล็กสปริงโชคอะนะคะ มีเล่มเดียวด้วยนะคะ ปลายไว้นะคะ น้ำหนักก็ดีด้วยนะคะ ฟันกิ่งไม้ได้นะคะ แล้วก็เข้าครัวได้นะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยต้องกราบ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ที่ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ